สวัสดีครับพบกับรายการ ดัง ทีวีที่เราจะมาเล่นใน part C นะครับผมก็เล่นใน part A กับ part B ไปแล้วแล้วก็เล่น hardcore ด้วยก็ตายใน part เจ็ดเลยทีเดียวนะวันนี้ก็จะมาเล่นอะไรไม่รู้เหมือนเดิมนะครับใน part ที่ C นั่นเองครับผมจะเรียกเป็น A B C ถึง Z เลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าถึง Z แล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับก็สุขสันต์วันตรุษจีนด้วยนะบอมนะครับเดี๋ยวจะมาโชว์ตุ๊กตาที่ผมไม่ชอบมีตัวหนึ่งที่ผมชอบนะครับ แต่ถ้าใครรู้ว่าผมชอบตัวอะไร ให้พิมพ์ค่ามันอยู่ตัวแรกให้เขียนเลขหนึ่งถ้ามีอันนี้มันมีสองตัวถ้าไม่ถ้าถ้าเลือกอันที่สองก็เลือกที่ก้นเขียนว่าสองนะครับผมแก่เนี่ยครับนี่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 ครับ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับผมนี่คือตัวที่หนึ่งนะครับนะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวที่สองนะครับผมหมีนะครับ มีสีขาวนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เจอกัน part หน้า ถ้าเจอคำถามด้านล่างคอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ subscribe นะด้วยนะครับ ด้านล่างครับผมแล้วตอบคำถามถ้าถูกก็ไม่เป็นไรมากนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับ